สวัสดีค่ะ มาเจาะลึกเรื่องราวกันต่อนะคะ เปิดประเด็นวันนี้ก็น่าตื่นเต้นเลย คือผลการสอบปรมาจารย์ของจางซวนนี่เอ่อมันดังไปไกลถึงสำนักงานใหญ่เลยนะคะ
ใช่ครับ เรื่องใหญ่เลยทำให้ปรมาจารย์ระดับสูงอย่างซูซื่อกับหลิงซือเนี่ยต้องเดินทางมาที่อาณาจักรเทียนอูเองเลย ทั้งๆที่เป็นแค่สำนักสาขาแท้
ค่ะ แล้วเบื้องหลังนี่ก็น่าสนใจกว่าเดิมอีก เพราะมีข่าวหลุดออกมาว่า จางซวนคนนี้ปฏิเสธการยอมรับจากปรมาจารย์บรรพชน
ๆอือหือ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ได้ยินว่าถึงขนาดปฏิเสธข้อเสนอของท่านคงซือที่จะรับเป็นศิษย์สายตรงด้วยซ้ำ
โห ไม่ธรรมดาเลยนะคะ
ครับ เรื่องนี้แหละที่ทำให้ซูซือกับหลิงซือตัดสินใจว่าต้องไปเจอหยางซือก่อนเลย อาจารย์ของจางเสวียนนะครับ
อ่า เข้าใจแล้วค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ อีกฝั่งหนึ่งโม่หงอี้ อัจฉริยะอีกคนที่สอบผ่านเหมือนกันกำลังดีใจกับตัวเองอยู่เลย
ใช่ครับ แต่พอไปถึงหน้าจวนจางเสวียนเท่านั้นแหละ คงจะงงหน้าดู
ทำไมเหรอคะ
ก็เจอปรมาจารย์สี่ดาวสองคนเลยนะครับ ซูซือกับหลิงซือ ยืนรอแบบนอบน้อมมาก อยู่หน้าจวน
โห แล้วใครแล้วรับหน้าล่ะคะ
มีแค่พ่อบ้านซุนเฉียง ท่าทางก็ดูธรรมดาธรรมดามากครับ ยืนต้อนรับอยู่
ตัดมาทางฝั่งจางเสวียนบ้าง พอเขาตื่นจากการฝึก เอ่อ การซึมซับความรู้มหาศาล
ก็คงช็อกน่าดูเลยครับ พอรู้ว่าพ่อบ้านซุนเฉียง ปล่อยให้ปรมาจารย์สี่ดาวสองคน ยืนรอหน้าประตูตั้งครึ่งค่อนเช้า
ถือว่าเสียมารยาทมาก ๆ เลยนะคะ ในวงการปรมาจารย์
เสียมากเลยครับ สถานการณ์แบบนี้จางเซวียนก็เลยต้องเอ่อสวมบทบาทเป็นหยางซืออาจารย์ตัวเองอีกแล้ว
ต้องรีบปลอมตัวทำท่าขรึมทำตัวให้ดูสูงส่งสุด ๆ ไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พอซูซือกับหลิงซือได้รับอนุญาตให้เข้าพบ แม้ตอนแรกจะยังมีเคืองๆนิดหน่อยนะ ที่โดนให้รอ
อืม ก็นานอยู่นะคะ
ครับ แต่พอเจอตัวหยางซือสัมผัสได้ถึงพลังที่มันเอ่ออย่างไม่ถึง แล้วก็รู้สึกเหมือนโดนมองทะลุด้วยอะไรที่คล้ายๆ เนตรญาณทิพย์
ซึ่งนั่นมันความสามารถของปรมาจารย์หกดาวเลยนี่คะ
ใช่ครับ ความไม่พอใจนี่หายวับไปเลย กลายเป็นความยำเกรงแทน
พอความรู้สึกไม่ดีหายไปแล้ว ซูซือก็คงไม่ปล่อยโอกาสไปเฉย
แน่นอนครับ รีบขอคำชี้แนะเลย ปัญหาที่ติดอยู่ในการฝึกวิชาสุริยันยอดส่วนขั้นที่ เจ็ด นะครับ ติดมาเป็น สิบ สิบ ปีแล้ว
ๆ พยายามยังไงก็ไม่ผ่านสักที
ครับผม ทีนี้หยางซือหรือก็คือจางเซวียน ก็ทำทีเป็นรับฟังนิ่ง
แต่จริงๆ คือแอบใช้หอสมุดวิธีสวรรค์วิเคราะห์ปัญหาสินะคะ
ๆ ใช่ครับ แวบเดียวรู้เรื่อง แต่ภายนอกก็ทำเป็นเหลือบมองนิดหน่อย หลับตาคิดแป๊บหนึ่ง
แล้วก็เสนอวิธีแก้ที่เอ่อฟังดูพิลึกมาก
พีลึกจริง ๆ ครับ บอกให้หลิงซือเป็นคนลงมือด้วยนะ
แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อคะ เล่าเลยค่ะอยากรู้แล้ว
ฉากนี้คือเหลือเชื่อมากครับ หลิงซือถึงจะงงๆลังเลๆแต่ก็ต้องทำตามคำสั่งหยางซือ
ค่ะ
เขาเอ่อ รวบรวมพลังแล้วก็เตะโพะเข้าไปที่ว่างขาของซูซือเลยครับ
ฮะ จริงเหรอคะ
จริงครับ ไม่พอตามด้วยตบเข้าไปแรงๆที่กลางหัวซูซืออีกที
โห เจ็บน่าดูเลย
เสียงร้องลั่นเลยครับ แต่ว่าในจังหวะนั้นเองซูซือกลับรู้สึกว่าพลังที่มันติดขัดอยู่ ทะลักผ่านไปได้ ทะลวงเข้าสู่ขั้นที่ แปดสำเร็จ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ แล้วหยางเสืออธิบายว่ายังไงคะเนี่ย
ก็ด้นสดไปนะครับ อธิบายว่าเป็นการกระตุ้นพลังหยางจากต้นกำเนิด ก็คือว่างขา ให้มันพุ่งขึ้นไปชนกับจุดรวมพลังที่หัว
อ๋อ พลังมันปะทะกัน เลยทะลวงผ่านจุดติดขัดได้
ประมาณนั้นครับ แล้วยังแถมติดตลกอีกนะว่า ถ้าอยากจะทะลวงขั้นเก้าต่อ ก็ให้หลิงซือทำแบบเดิมนี่แหละ
คงหน้าซีดกันทั้งคู่เลยนะคะตอนนั้น
ครับผม แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นครับ มีอีกด้านหนึ่งที่จวนตระกูลหลิน
อ๋อใช่ค่ะตระกูลหลินนี่เอง
หลินหลงชายาองค์รัชทายาทจากอาณาจักรสวนหยวน กลับมาบ้านเกิด ก็พบว่าตระกูลล่มสลายไปแล้ว
พ่อกับน้องชายก็โดนทำลายพลังยุทธกลายเป็นคนพิการ
ครับ พอสืบรู้ว่าใครทำซึ่งก็คือจางเสวียน
ความแค้นมาเต็มเลยสิคะทีนี้
สุมอกเลยครับ สาบานว่าจะล้างแค้นให้ได้
แล้วนางก็ไม่รอช้าพาคนมาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พาเหลียงจิงหมิงยอดฝีมือระดับจื้อจุนขั้นสูงมาด้วยเลย ระดับนี้คือสูงมากในแถบนั้นนะครับ
ค่ะ แล้วพอมาถึงหน้าจวนจางเสวียน เหลียงชิงหมิงก็คงแสดงฤทธิเดชเลย
ตะโกนเสียงดังลั่นฟ้าเลยครับ สั่งให้จางเสวียนออกมามอบตัว
แล้วใครออกมาคะ จางซวนหรือเปล่า
เปล่าครับ กลายเป็นเสียงพ่อบ้านซุนเฉียงตะโกนตอบกลับไปแบบไม่กลัวเลย
ตอบว่าอะไรคะ
สั่งให้คนที่มาน่ะ ไม่ว่าใครก็ตาม อยากพบคุณชายเหรอ คุกเข่ารอหน้าประตูไป
โอ้โห พ่อบ้านคนนี้สุดยอดจริงๆค่ะ กล้ามาก สถานการณ์ตอนนี้คือตึงเปรี้ยเลยนะคะ
ตึงมากครับ การเผชิญหน้าระหว่างยอดฝีมือระดับสูง ที่มาพร้อมความแค้นเต็มอก กับพ่อบ้านที่ดูแสนจะธรรมดา แต่ใจกล้าสุด
น่าคิดนะคะว่าอำนาจที่แท้จริงกับภาพลักษณ์ภายนอกอะไรมันคือของจริงกันแน่
ๆ ใช่ครับ แล้วตัวตนของยางซือ ความลับของจางส่วน หรือแม้แต่พ่อบ้านซุนเฉียงเอง จะเป็นยังไงต่อไป เมื่อไผ่มาถึงหน้าประตูขนาดนี้แล้ว ก็น่าติดตามจริง ๆ ครับ